ผมลองสินค้าที่สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็น เมม gsm นะครับ เพิ่มความคมชัดให้กับเกม พี เอส ทู นะครับ แต่ไม่ได้แสดงผลให้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้รองรับ แล้วตัวเครื่อง พี เอส ทู ก็ความสามารถไม่ถึงนะครับ อันนี้เพิ่มให้ภาพมันคมชัดขึ้นมากกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับ อุปกรณ์ที่ต่อภาพสัญญาณควรเป็น พี เอส ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้นะครับ หรือสาย component ห้าหัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงนะครับ ถ้าเป็นสาย เอ วี เหลืองขาวแดงแบบนี้ภาพมันไม่มีผลนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสายปกติธรรมดาครับ มันทำไม่ได้นะครับ เสียบ เมม gsm เข้าที่ช่อง Save พี เอส ทู เลยนะครับ ช่องแรกเลยนะครับ แล้วทำการเปิดเครื่องนะครับ วิธีการบูตมันจะมีอยู่สองอย่างครับ บูตเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันตรงที่เปิดฝากับปิดฝานะครับ ขั้นตอนการบูตเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะสอนวิธีขั้นตอนการบูตโดยการปิดฝาก่อนนะครับ ส่วนเปิดฝาก็ทำเหมือนกันครับ แค่เปิดฝาทิ้งไว้ตั้งแต่ต้น แต่ตอนนี้ผมปิดฝาตั้งแต่ต้นนะครับ หน้าจอเมนูอันนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไม่เป็นสอบถามได้นะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ให้กดปุ่มกากบาทเข้าไปเลยครับ มันจะต้องโชว์ไฟล์รูปเมมเซฟนะครับ ถ้าไม่โชว์ให้ขยับและเสียบใหม่ให้มันโชว์นะครับ เพราะบางทีตรงนี้มันสกปรกนะครับ เวลามันเสียบเมมเข้าไปมันอาจจะไม่สัมผัสนะครับ ให้ขยับใหม่ อาจจะเสียบไปสุดแล้วก็ดันออกมานิดนึง หรืออาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วแต่ครับ ตอนมันต้องโชว์นะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วกดปุ่มกากบาทอีกทีนึงครับ มันจะโชว์ไฟล์รูปเมมเซฟนะครับ อย่าไปลบโปรแกรมพวกนี้ทิ้งนะครับ ถ้าลบมันบูตไม่ได้นะครับ เวลาคุณใช้งานแล้วเล่นไปบ่อยๆ เพราะเมมเซฟตัวนี้สามารถเซฟได้ด้วยนะครับ เมื่อเมม gsm เข้าเกมแล้วมันหมดหน้าที่โปรแกรมมันแล้วครับ มันสามารถเอาไว้เซฟเกมได้ ผมถึงให้ตัวความจุถึง หกสิบสี่ เมกในการเซฟเกมจะได้ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกนะครับ เมื่อคุณเล่นแล้วคุณเอาตัวนี้เซฟ ไฟล์เกมเซฟมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆๆๆนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปลบครับ เพราะมันพื้นที่เยอะ แต่ถ้าอยากลบลบได้ครับ ลบที่เป็นรูปตัวเกมไฟล์เกมนะครับ อย่าไปลบพวกโปรแกรมพวกนี้นะครับ ถ้าไม่รู้ก็อย่าไปลบมันเลย แต่ถ้าอยากจะลบแล้วรู้ว่าเป็นเซฟเกมไหนอยากลบลบได้ครับ แล้วเมื่อเข้าเกมแล้วถ้าอยากจะใช้เซฟคุณนะครับ ก็สามารถดึงตัวนี้ออกได้เมื่อเข้าเกมไปแล้วนะ แล้วก็มาเปลี่ยนเมมเซฟของคุณปกติสามารถใช้ได้ครับ ตัวนี้เขาหมดหน้าที่ดึงออกในระหว่างเล่นได้ครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ โอเค เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดวงกลม ถอยหลังกลับไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าหน้าจอจะดำแล้วก็หยุดกดครับ รอเข้าโปรแกรมนะครับ ห้ามกดอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ปล่อยไปเลยครับ ผมตั้งค่าให้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าไปกดมันจะไม่เลิก มันจะไม่ มันจะไม่เอาไฟล์ที่ผมตั้งค่าครับ เมื่ออยู่หน้านี้แล้ว ถ้าคุณอยากจะตั้งค่าเองดูจากคำสั่งเมนูที่เขาบอกแล้วครับว่าปุ่มนี้ทำอะไรอะไรบ้าง อยากจะตั้งทำได้ครับ ตั้งไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาที่ผมตั้งก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปตั้งแล้วมันไม่คืนสภาพเดิมที่ผมตั้งก็ปิดเปิดและทำการบูตใหม่นะครับ แต่ถ้าคุณตั้งแล้วไปเซฟ อันนี้ที่ผมตั้งไว้หายนะครับ ดังนั้นถ้าอยากลองลองได้แต่อย่าไปเซฟเท่านั้นเองครับ อยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ใส่แผ่นเกมได้เลย แผ่นนี้ไม่ได้ให้ไปนะครับ ผมเอามาลองให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า เปิดฝาเท่านั้นครับ ใส่แผ่นครับ ปิดฝาครับ กดปุ่มเดียวคือปุ่ม Start ครับ ผมไม่ยุ่งกับปุ่มอื่นเลยนะ ตัวเครื่องนะครับ ปกติของตัวเครื่อง พี เอส ทู เวลาเข้าเกมแล้ว ลอง test ดูก็ได้นะครับ เวลาคุณเข้าเกมเล่นเกมอะไรแล้วแต่ พอเปิดกดปุ่มฝาเครื่องเมื่อไหร่แผ่นต้องหยุด ถ้าแผ่นไม่หยุดอันนี้ผิดปกตินะครับ คือสวิตช์ตัวปิดฝาเครื่องมีปัญหาแล้วครับ ถามว่ามันมีปัญหากับตัวเกมเล่นได้ไหม เกมมันเล่นได้ปกติครับ แต่มันจะมีปัญหากับตัวโปรแกรมครับ เพราะคุณจะต้องใส่แผ่น แล้วถ้าคุณไม่ใส่แผ่น มันก็เข้าเกมไม่ได้ นั้นพอคุณเปิดฝาตัวเมมมันจะรู้ทันทีว่าคุณเปิดฝา แต่ปรากฏว่าสวิตช์ของคุณมันมีปัญหา มันเลยไม่รู้ว่าคุณเปิดฝา มันเลยใช้ไม่ได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเครื่องคุณเล่นเกมปกติเปิดฝาแล้วแผ่นหยุดก็ไม่มีปัญหาครับ อ่า อันนี้เข้าเกมมาแล้วปกติเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหานะ บูตได้ ภาพมันจะคมขึ้นมากับส่วนหนึ่งปกติ อ่า ผมเปิดฝาให้ดูนะครับ แผ่นมันจะหยุด เห็นไหม มันต้องเป็นแบบนี้นะ ตัวปกติของตัวเครื่องนะครับ เพราะผมเคยเจอบางเคสครับ เครื่อง พี ทู ลูกค้าบางบางท่าน อ่า ไม่รู้ไปซื้อมาจากไหนมา มันมันเปิดฝาแล้วแผ่นก็หมุนได้ ซึ่งมันผิดปกติ แต่เขาก็เข้าใจว่ามันปกติเพราะมันเล่นได้อยู่ แต่จริงๆมันผิดปกตินะครับ อ่า ผมจะลองวิธีที่สองให้ดูนะครับ ก็คือเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้เลย ก่อนเปิดเครื่อง เห็นไหมครับ ผมเปิดฝาไว้นะ ส่วนแผ่นจะวางไว้ก่อนก็ได้ หรือจะวางทีหลังก็ได้นะครับ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้ไม่รู้ แต่ว่าผมใส่ไปแล้วผมขี้เกียจเอาออกนะครับ ไม่อยากดึงเข้าดึงออก ผมก็ใส่แผ่นค้างไว้เลย แล้วเปิดฝาแบบนี้นะครับ แล้วเปิดเครื่อง ทำการบูตแบบเมื่อกี้เลยครับ ต่างกันตรงไหน ต่างแค่ ผมเปิดฝาทิ้งไว้แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ เพราะเกมบางเกมมันปิดฝา มันเล่นไม่ได้ แต่เปิดฝา มันเล่นได้ เกมบางเกมปิดฝาแล้วเล่นได้ ก็ไม่ต้องไปเล่นแบบ ไม่ ไม่ต้องไปบูตแบบเปิดฝานะครับ แล้วมันก็จะมีเกมประเภทที่ไม่รองรับด้วยนะครับ ไม่ได้ว่ามันรองรับทุกเกมนะ อ่า โอเคนะครับ ทำการบูต อันนี้ผมจะเร็วขึ้นแล้วนะ ปุ่มกากบาทเข้าไปเลยครับ เพราะวิธีการบูตเหมือนกับกี้นี้เลยครับ แต่ผมจะทำเร็วขึ้น อ่า เห็นรูปเมมเซฟ กดปุ่มกากบาทปุ๊บ พอมันโชว์ไฟล์สองไฟล์สามไฟล์ กดวงกลมออกได้เลยนะครับ มันโชว์แค่ไฟล์โปรแกรม สองสามไฟล์ก็กดออกได้เลย วงกลมถอยหลังกลับไปจนจอมืดแล้วหยุดกดได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องโชว์ไฟล์จนหมดนะ มันเสียเวลาครับ เอาแค่โชว์ไฟล์สองไฟล์ก็พอแล้วครับ ถอยกลับได้เลยนะครับ เห็นครับ เมื่ออยู่หน้านี้แผ่นผมใส่ไปแล้วนะ ถ้าคุณยังไม่ใส่ก็ใส่ซะ ฝามันเปิดอยู่แล้วไม่มีปัญหา ปิดฝาครับ สตาร์ทเครื่อง ก็คือกดปุ่มสตาร์ทครับ เข้าโปรแกรม นั้นมันมีหลักแค่นี้เองครับ ปิดฝากับเปิดฝา ใช้วิธีแบบใส่แผ่นและปิดฝา อ่า ใช้วิธีการปิดฝาก่อนก็ได้นะครับ แล้วลองดูว่าเข้าได้ไหมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเกมบางเกมมันไม่รับ อ่า โอเคนะครับ ก็เข้าได้ปกตินะฮะ เห็นไหมครับ แต่อยากจะบอกว่าถ้าจอทีวีคุณใหญ่มากๆ บางทีมันก็ชัดขึ้นมาหน่อยนึง แต่มันก็ไม่ได้ว่ามันจะเป็น high def นะครับ เพราะว่าตัวเครื่อง พี ทู มันส่งภาพได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ มันไม่ถึง หนึ่งพันแปดสิบ หรือระบบ Full เอช ดี สมัยนี้นะครับ มัน มันทำไม่ได้ ถ้าสังเกตที่ตัวหนังสือจะเห็นเลยว่ามันมันจะคมชัดมากกว่า ของเก่าที่คุณใช้อยู่เท่านั้นเอง ส่วนเกะภาพมันเป็น wide screen อันนี้มันอยู่ที่ตัวเกมด้วยนะครับ ก็ต้องดูบางเกมมันก็อาจไม่เป็น wide screen แบบนี้นะครับ ก็ลองไปดูที่ option มันมีให้ปรับไหมอย่างพวก God of War มันจะมี option ให้ไปปรับเป็นแบบ wide screen ตัวภาพเป็น wide screen ไม่บางเกมก็มีปรับไม่ได้อะไรแบบนี้ หรือบางทีลองไปปรับที่ทีวีดูว่าปรับเป็นจอเต็มทีวีหรือเป็นแบบสี่ต่อสามหรืออะไรแล้วแต่ ให้ทีวีช่วยก็ได้ โอเคนะครับ ผมก็เลยไม่เป็น อ่าตามนี้นะครับ ตัวเมม gsm ไม่มีปัญหานะครับ ขั้นตอนการบูตตามที่สอนไป มีปัญหาอะไรสอบถามได้ครับ โอเคครับ